เบาวะ
เย้โดนรีเควียม
ไม่เสียงเบาวะ
เดี๋ยว
ไม่เสียงเบาวะ
อย่างเชี่ยเลย
ไม่เสียงเบาวะ ไม่เสียงเบาวะ
ได้ไงมันแบบ
ไม่เสียงเบาวะ ไม่เสียงเบาวะไม่เสียงเบาวะ
ทำไมเสียงมันเบาวะทำไมเสียงมันเบาวะทำไมเสียงมันเบาวะ
ไม่เสียงเบาวะ ไม่เสียงเบาวะไม่เสียงเบาวะไม่เสียงเบาวะ ไม่เสียงเบาวะไม่เสียงเบาวะ ไม่เสียงเบา
อยู่ในถ้ำ ทำไมทำไมเสียงมันเบาวะทำไมเสียง
เฮ้ย
หายแล้ว
อุ้ยเหี้ย
เหี้ยเสียงคนไหน
ลองลองหยิบขึ้นมาแล้วกดแบบกด
Maximum Occupancy
C ดูไอ้เหี้ยดูโคตรใกล้อ่ะดูใกล้จัด
กด
ไหนอะ
โอ้โหวะ
แซ่ด ดูดูใกล้เชี่ย
มันมันให้กูอ่านอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อันนี้อ่านยังไงนะ
กด Z อะ
โอ้โห อันนี้เอาชิดจอเลยเหรอ
ไอ้ยี่แมนนี่แม่งดัง
เราต้องไปหาของมาขายนะทหารเราอยู่ในภารกิจนะคาวบอยอ่ะ
อุ้ยเสียงแม่งแบบก็กูปรับผู้คนเบานะ
ต้อง น่าจะต้องให้คนที่มีประสบการณ์ไปก่อน
โอเค ไม่ไม่ใช่กู
ไปไอ้มาร์ค
ใครจะมีประสบไม่มีประสบการณ์กันสักคนนะ
เสียง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงมันดังเลยกูขอเบากัน
เหน่เนี่ยอุ้ยเสียงมันดังเลยขอปรับแป๊บหนึ่งนะหนึ่งนะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> มันแค่เสียงอะไรไม่ใช่หรอ เสียงเปิดประตูเนี่ย
เออเฮ้ยเรามีของใหญ่สองอันแล้วนะเว้ย
เฮ้ยของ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 เยอะๆ
อีก
อุ้ยดูดิ เดี๋ยวอะไรอ่ะขวด
อีกสักอันก็เอ้ย
พอแล้ววันเนี่ยวันนี้เยอะแล้วเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยเอาก็ไอ้นี้ไอ้นี้ได้ครบทุนแล้วเราไอ้นี้
<laughs>
เฮ้ย
เราก็ต่อกำไร
เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ
ต่อกำไร
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
อะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เดี๋ยว
เสียงอะไร
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไฟจราจรใครเอามายังเนี่ย เอามาแล้วมึงทิ้งทำไมอ่ะ
แฮนฟู
ก็มันวิ่งไม่ทัน
มันมีตัวอะไรกูยังไม่รู้เลยมันมันมีมันมีตัวอะไรก่อนไอ้สัตว์กู
<laughs> มัน ยังยังไม่รู้เลยมึงแค่ได้ยินเสียงดังเอ๊ะแล้วใครแม่งไปก่อนเลยเมื่อกี้
แล้วแต่ว่าพี่ต้องกด
อะไรกูก็สีเขียว
กล้อง
ไอ้
อ้าวต้อง
แลนแลนด้วยเหรอ
แลนแลนชิป
อ่าแลนแลน
แลนชิป
เนี่ยเหรอ
เย้ ถึงแล้วเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่า
เออ
เย
ไหนอะ
้ถึงแล้วเว้ย
แล้วมันอยู่ไหนอะ
วู้ฮู้ คือ
ไอ้เหี้ย
คือแม่ง
อ่า
ทำแบบนั้นมัน
ถึงแล้วอ่ะแต่แบบมึงไม่รอให้มันลงจอดอ่ะเขาก็บอกอยู่
ทำแบบนั้นทำไม
แบบไม่ต้อง
ว่าแบบ land นะ landing
อ๋อ
ลองมองสิ
คือเราไม่รู้ว่าไอ้ยานปกติหมายถึงดาวปกติอ่ะเพื่อนเพื่อนตายมันเสียอย่ากดอย่ากดที
อ่าลิงสิ ไปครับ
ไอ้บี
บอกว่าอย่ากดทีไง
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ก็ตายโง่ๆกับกูเนี่ยแหละ
มีคนไม่เชื่อฟังไง
เอ๊
ก็มันไม่ยอม
มีคนไม่ยอมเชื่อฟังไง
มันไม่ยอมมันไม่ยอมออกมาสักทีอ่ะอุ้ย
เนี่ยปืนละ
เออ มาเร็ว
เออฟื้นคืนชีพนะ ศพศพศพหนึ่ง
โอ้พวกมึงเนี่ยโอ้
ศพหนึ่งโง่กระโดดลงก่อนอีกศพหนึ่งใจร้อน กูว่าไอแมนมันเจออะไรมึงลองคุยกับอาร์ตดิ
โลโลเจออะไร แต่เสียงไม่ทะลุอ่ะ
ทางหนีไฟ
กูเจอกูเจอทางออกเจอทางออก
ของเยอะมากเลย เปล่าวะเอ้ยเนี่ยของขวัญนี่คืออะไรวะบัก
เจอของขวัญด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ gift box อ่ะ
เก็บ เก็บเด้มึงเก็บได้ปะกูที่เต็มแล้วอะ ไม่ใช่ว่าตอนเนี้ยเขาเขากำลังช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วมึงไม่ได้ถือวอนะเว้ย
ไม่หา
อ๋อมันก็ห่างกันแค่นี้เองนี่หว่า
โดนโดนโจมตีโดนโจมตี
เออ
อะ
ไหน <laughs> ของเต็มเลยออกมาแล้วเนี่ยขนจนตัวเต็มหมดแล้วเนี่ย
ไอไอแมน เฮ้ยเชี่ยมันรอด
เอ้า เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมันมันเจออะแมงสาบ ทำไมตอนกูมากูไม่เห็นเจออะไรเลยวะมัก
เออ เจอเต็มไปหมดเลยที่มากะมากะอาร์ตอะ
อ่า ไปทางแมนหมดนะ
แม่แม่ตรงไปนู่น
อุ้ยยายแมงมุม
มีใยด้วยเหรอ
อุ้ย
ยายแมงมุมใช่ใช่มียายมียาย
ยุนยุนแมงไม
แมงมุมยักษ์อยู่อยู่ข้างหน้า ไอ้อยากคือกูแดงแล้วนะกูวิ่งนำ
เฮ้ยมาแล้ว
ตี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 
<laughs>
ศพแน่เลย
ไหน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 
ไอ้แม่ตายไอ้แม่ตายเหี้ย
<laughs> ไม่มีไม่มี อ้าว
ไอ้แม่ตายเยอะมาดิ
อ่ะเนี่ยนะนะจะสู้เหรอ
เราลากศพลากศพลากศพเออเอาศพไปเนี่ย
ได้ได้ได้ยกให้
ไอ้พี่พี่ส่องไฟดิส่องไฟดิ
อ่ะส่องอยู่นะ
ไหนอะแมนอะ
หน้าหน้าศพมันห้อยอ่ะเห็นปะ
อุ้ยโดนพันโดนพันเป็นในนี้แล้วยายเป็นดักแด้
ไอ ต้องตีมันเหรอ มันวิ่งมามันวิ่งมา
<laughs>
เรา
มาไปตีใหญ่มันอ่ะ
สู้ไหม สู้เปล่า เออ
เออ
ไปเออไปเออเออเออ วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้เยอะ
<laughs> น่าจะตายคู่ดูตรงนั้น
ไม่ใครแก่ของขวัญอ่ะ
แล้วโดนพันอย่างนั้นเราจะเอาศพกลับมายังไงอ่ะ
ของขวัญนี่มันใช้อุ้ยเชี่ย
เอาที่ยังรอด
รอด <laughs> อุ้ยเอ้า
เลือดกูเลย ตัวกูแดงเลยตัวกูแดงแบบ
ของขวัญมันแกะได้ด้วยเหรอ
ตัวกูแดงแล้วกูไปเอาศพไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่เรา เราทำได้
กูจะกู้มึงเอง ไม่ต้องห่วง
ยายอยู่ขวา
ประสบการณ์การเล่น Resident Evil อ่ะมัน ไม่ใช่ดิเดี๋ยว
ปีกทางนี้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 เออ
ทางทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ช่วยปิดทางช่วย
เออ มามามาเอ้าทำไมมันไม่ส่องดิส่องดิอยู่ข้างในแหละได้ยินเสียงแล้ว เอ้า อ้า ตัวอะไรอะ ในซอกในซอยในซอยขวาขวาขวาเดี๋ยวไม่ใช่แมงมุมไม่เหรอ
ไม่ใช่แมงมุม
ใช่เหรอ
ใช่ตัวอะไรไม่รู้ปากใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
แบตหมดแล้วนะ
อ่าฮะ นั่นน่ะ ตัวอะไรไม่รู้
มึงไปเอาศพดิมีใครใจกล้าลองเดินไปเอาไปตีศพไปตีไอ้แมนดิ
ไม่รู้คือกูอะ
เราตีไม่ได้
นั่นน่ะมันตัวอะไรไม่รู้น่ะเห็นปะ
มันไม่เห็นโลกตามตัว
เราก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันตอนนี้
เอ้ยแต่เราห้ามส่งเสียงป่ะ ตัวเมื่อกี้ มึงย่องย่องไปตีศพไอ้ไอ้แมนดิ ใช่
ตัวมัน
มันต้องมี item ก่อนเปล่า
ดูดูหัวมันดึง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 
เราขับไป
กลับกันได้วะ
โอเค
ทำอะไรไม่ได้ละ
สู่สุคติเพื่อน
เอาฆ่ามันได้เหรอมันเป็นแมลงอ่ะ
มาห้องนอน
ไม่ก็ล่อไงปิงล่อแล้วก็อีกคน
ล่าง
อ๋อวิ่งวิ่งแล้วไปเอารังมันนะนะ
เอาแค่ลัง
เฮ้ยมันไม่เป็นไรมันอยู่ใกล้เดี๋ยวมีเวลาเหลือค่อยว่ากัน
ป๊อป
ไปละ เดี๋ยว
อุ้ย what the fuck
What the hell
อุ้ย
โอ้เดอะ
ยังหลอน
เชี่ยเข้ามาในคฤหาสน์สเปนเซอร์เหรอ
มันจะได้รีวิวเหรอ
Resident Evil
ไอ้เหี้ยโคตรโชคดีครับ
ได้อย่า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 ปิดเลยอย่าปิดเลย
ไม่ปิดไม่ปิด อุ้ย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เราต้องวิ่งใช่ไหมเราต้องวิ่งใช่ไหม
เออไม่ไม่มันมันต้อง โอเคไป
วิ่ง แอนมีแถบนะเว้ยกับดักเยอะชิบหายเลยแถวนี้
กูกูว่าเปิดเปิดเปิดทิ้งไว้ด้วยไปใช้
ไม่แทบเหรอ มันพังได้เปล่า
แอนวิ่ง
ไม่มึงมึงมันซนมึงเห็นป้อมปืนอยู่มึงก็ไปให้ป้อมปืนยิง
เออมึงน่าจะรู้อยู่แก่ใจเว้ยไอ้เหี้ย
กู <laughs> กูจะไปหลบหลังป้อมปืนอ่ะ นึกว่า
คือ
มันหมุนสามร้อย
มันจะหลบหลังได้แต่คือคือมันหันเออ
มึงมึงจะไปหลบหลังป้อมปืนกูกูอยู่หลังมึงกูยังเห็นเลยว่ามันค่อยๆหันมา
<laughs>
<laughs>
ห้องซ้ายมีของห้องซ้ายมีของเข้าห้องซ้ายได้
ห้องซ้ายมีของห้องซ้ายมีของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยแล้วเลยแล้วถอยถอยมาห้องเดิมก่อน
เฮ้ยเสียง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 
ถอยถอยถอยมาห้องห้องนี้ป่ะห้องนี้ป่ะ
เข้าห้องด้านขวาที่เป็นประตูจะมีของอยู่
มันมีของอยู่ในห้องนี้แมนบอก
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ขวานั้นอีกอีกขวาอีกซ้ายซ้ายซ้ายห้องซ้าย
อีกขวาหนึ่งก็ห้องนี้อ่ะ
ตอนนี้โดนปีศาจไล่อยู่ข้างหน้าหน้ายาน
ผมขออนุญาตนำ
ชิบหายแล้ว
แมนบอกโดนปีศาจไล่อยู่หน้ายาน
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ตอบแสดงว่ากูตาย
ได้เชียว
ทำไมติดต่อไปว่ากูตาย ทำไมไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนมันก็ตายวะ
ปิงคาดหวังว่าปิงจะได้เห็นภาพไหน ตอนถึงยาน
เอ่อ คาดหวังว่ามันมันจะเปิดประตูต้อนรับอย่างอบอุ่นอ่ะอันนี้คือที่คาดหวังนะ ก็คือแบบอ้าวกลับมาแล้วเหรอ แต่สิ่งที่กูว่ากูจะเจอคือกูเห็นตัวอ่อนๆส้มๆนอนอยู่อะ
มันแหกประตูมาหรือแมนมันไม่ได้ปิดประตูประตูใส่
อ้อมอ้อม
ใช่ถ้ามันมาใกล้เกินแล้วกูจะทิ้งระฆังเลยนะ
<laughs> เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
ลืมสแกนสแกนมอนด้วย
ไหวไหม ไหวไหม
ปิดประตู
ปิด
โอ้
มีใคร
ขึ้น
เฮ้ยสมัยแมนอ่ะอ๋อไอแมนตายในนี้
มีใครได้
มาโก้
Let's go let's go
สี่คนเลยปะล่ะ
มันมันยัดกันได้เหรอวะ
สี่คนเลย เฮ้ยได้
ไอ้เข้าเข้าเข้า ได้ปะ ได้นี่มัน
ต้องได้แหละ
เบียดเบียดกันหน่อย
ไปกดแล้วนะ
อ่ะ
อ่า
ไงเอฟเฟกต์
เอา
ไอ้เหี้ย เอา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  แล้วของไม่ได้เอาไป
โอ้โหจีจีเลยสัตว์ เชี่ย
อุ้ยยักษ์มาเฮียช่วยด้วย
เดี๋ยว กูก็บอกอะไรไม่ได้ด้วยนะ
สแกนสแกนสแกน
เดี๋ยว ช่วยช่วยกันด้วย ช่วยกันด้วย
ไปเลย
ช่วยช่วยกันด้วย ไอ้ยังมาบันเทิงที่ผ่านแล้ว ไอ้ยังตลกที่ผ่านเลย โอ้ยช่วยช่วยกัน ไอ้เชี่ยยัง
เย้
คือแบบคือแบบเมื่อกี้กูจะกระโดดอ่ะแต่เต็มไปมั่วกูหมดอ่ะ
ยังยังจี้ไอ้เหี้ย ช่วยช่วยกันด้วย แล้วคือเสียง
<laughs>
ท้องกูท้องกูแข็งหมดเลย
ไงได้ได้สแกนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว พอพอพอเลยไอ้เหี้ยวันนี้เลิกเลิก คือจังหวะมันซิทคอมมากคือแม่งแม่งตลกมากคือเสียงที่มาก่อนเลยคือกูอะนั่งคือคือคือมันมีมอนสองตัวเว้ยอยู่ที่ยานแล้วแบบเดินไปเดินมากูก็นั่งเงี้ยแล้วก็ดูมอนิเตอร์ว่าแบบเชี่ยตึงตั้ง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 ตอนพอแบบเฮ้ยเชี่ยมันอยู่ไหนกันแล้วพอสับจอไปดูไอ้มาร์คปุ๊บกำลังจะวิ่งเข้าไปออกไปเตือนไอ้มาร์คบอกเอ้ยเหี้ยยักษ์ไอ้สัตว์แล้วมันก็แบบ
ไอ้เชี่ยคือแบบ
กูก็วิ่งออกไปดูว่าเอ้ยถึงไหนกันแล้ววะอ๋อโอเคแล้วกูก็วิ่งกลับเข้ามาข้างในแล้วกู คำต่อมาคือไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยแล้วเสียงมัน fade ตอนประตูปิดอะแบบ ตุ้มอะ ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย แล้วแล้วคือแบบเอาไอ้เหี้ยมายังไม่ได้เข้ามากูหันกลับไปดูใครไม่รู้มันมาเยือดเลือดคันโยกแบบกูไปละ
กูกูเรียกไปแล้ว
ไอแมนไอแมน
แล้วเสียงมันยังกล้องกล้องอยู่ในหัวเฮ้ยช่วยกูด้วย
ไวจัด